ที่บ้านโป่ง สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่ง ตรวจสอบสิ่งของทำมาของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้ที่เรียบร้อยนะครับ รถจอดเทียบชานชาลาที่ 1 ครับ รถด่วนขบวนที่ 85 นะครับ ต้นทางกรุงเทพต้นปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชครับ รถด่วนขบวนที่ 85 นะครับ ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีราชบุรี เพชรบุรี หัวหิน ในสถานีลำดับต่อไปครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟ ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีก ขอขอบคุณครับ